ยายนี่ก็มีฝันเพิ่มเติมไหม ตั้งแต่ฝันต่องวดที่คุณยายได้เล่า ที่ว่ายาย
ไม่มีฝันหรอก ฝันทีเดียว แต่หาบข้าวไปสีเท่านั้นแหละ
ครับ
หาบข้าวไปสี
ครับ
ทีเดียวเลยไม่เห็นฝันอีก ฝันตั้งแต่ต่องวดน่ะ หาบข้าวไปสีน่ะ
ฝันตั้งแต่วันเลขออกวันแรกนี่ยาย
วันเลขออกนั่นแหละ ต่องวดเลย ค่ำลงก็ฝัน หาบข้าวไปสี
ครับ อ๋อ
อันนี้เลยก็อาจารย์ท่านว่า เนี่ย 761 791
อ๋อ ครับ
ได้บอกอย่างนั้น
ค่ะ
เออ งวดแล้วไม่ออก มาออกงวดนี้แหละ
ค่ะ อันงวดที่แล้ว เอฟซีจำได้บ่ค่ะ คุณยายบอกว่าปู่ธุดงค์ให้มา 1910 เนาะ
เออ 091 เออ
091
091
091
คันมันบ่ออกงวดเมื่อกี้ มันสิออกมาออกงวดนี้แม่นบ่ค่ะ คุณยาย
มันจะออกงวดนี้แหละ
แต่ว่า 09 ก็ออกไปแล้ว
09 ออกแล้ว มันก็จะออก 91 อีก 61 อีกนี่เอง
อ๋อ ค่ะ ครับ
มันว่างานงวดนั้นไม่ออก มันจะออกงวดนี้แล้ว
ค่ะ
อ๋อ ครับ
FC ครับ นี่ก็คือคลิปจากคุณยายสายนะครับ ซึ่งคุณยายสายบอกว่าได้รับหวยจากพระธุดงค์นะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็คือวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ ก็ปล่อยตัวเลขออกไป คุณยายสายบอกว่า 901 นะครับ ก็ออกจริงๆ ครับ 90 โอ้ พี่น้องครับ ถ้าใครซื้อเป็นก็ไปออกไปซื้อ เปลี่ยนจาก 9 เป็น 6 เป็น 60 06 60 06 90 09 ก็ได้กันไปตามๆ กันนะครับ สำหรับงวดนี้ครับ FC ครับ งวดนี้คุณยายสายบอกว่าให้อีกแล้วนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2567 ครับ ตัวเลขที่คุณยายสายได้รับมานั่นก็คือ 761 ครับ 761 ครับ ไปแปลงเอาให้ดีๆ นะครับ ถ้ามีดวงมาแน่ครับ งวดนี้ คุณยายสายบอกว่าถ้างวดนี้ไม่มา งวดหน้าก็ไปตามอีก ตัวเลขตัวเดิม ว่าอย่างนั้น โอ้ อะไรจะเป็น มันจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นยังไงวันที่ 1 มิถุนายน มาพิสูจน์กันครับ FC ครับ เฮงเฮงปังปังนะครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม